นายวันอยู่บำรุงสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ภาพคู่กับน้องนโม ลูกชายคนเล็กลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่านโมโตแล้วหล่อไม่แพ้พี่กาโม่ก่อนจะมีคนเข้ามากดไลค์แสดงความเห็นชื่นชมจำนวนมากเช่นหล่อเหมือนพ่อแป๊บเดียวเป็นหนุ่มแล้วหล่อด้วยหล่อไม่แพ้พี่กาโม่เลยครับ ที่สำคัญน้องนโมร้องเพลงเพราะมากด้วยครับ ก่อนที่นายวันอยู่บำรุงจะมาแสดงความเห็นต่อว่าพ่อแม่คือผู้ให้กำเนิดชีวิตลูกเลี้ยงดูให้ความรักสนับสนุนเขาด้านการศึกษาและอื่นๆ ชีวิตของลูกให้เขากำหนดเองอยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไรขอให้เป็นคนดีของพ่อแม่และสังคมก็พอแล้วเพราะยังไงยังไงเขาก็คือลูกผม